สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง True Crime Story ของเรานะคะ เรื่องราวที่เราจะนำมาเล่าให้ทุกคนฟังกันในวันนี้ เป็นเรื่องราวการหายตัวไปของ Brookelyn Farthing ในเช้าวันศุกร์ที่ 21 เดือนมิถุนายน ปี 2013 บรูคลินอายุ 18 ปี เธอสอบใบขับขี่ผ่าน เธอดีใจมากที่เธอทำมันได้ และในคืนนั้น เธอก็มีแผนที่จะไปงานฉลองวันเกิดของคุณปู่ของเธอบรูคเพิ่งเรียนจบการศึกษาจากโรงเรียนมัธยมปลายในเดือนนั้น และเธอก็หวังว่าพ่อของเธอจะอนุญาตให้เธอใช้รถในช่วงฤดูร้อนเพราะเธอเพิ่งสอบใบขับขี่ได้ บรูคอาศัยอยู่ที่เมืองแบเรีย รัฐเคนตักกี้ บรูคเป็นวัยรุ่นที่ชอบเข้าสังคมและมีเพื่อนมากมาย และเธอก็สนิทกับน้องสาวของเธอมาก ทุกคนในครอบครัวของเธอจะตั้งฉายาให้เธอว่าผู้สร้างสันติของครอบครัว เพราะเธอไม่ชอบเห็นสมาชิกในครอบครัวของเธอมีปัญหากัน เธออยากให้ทุกคนรักกัน บรูคมีความใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นแพทย์ทางด้านความงาม แต่ก่อนที่เธอจะตัดสินใจว่าจะเรียนต่อหรือทำงาน เธอก็ขอใช้เวลาพักผ่อนในช่วงฤดูร้อนให้เต็มที่ก่อน ในเย็นวันที่ 11 เดือนมิถุนายน บรูคและเพจน้องสาวของเธอวัย 16 ปี ได้ไปร่วมงานวันเกิดครบรอบ 70 ปีของปู่เธอ และสมาชิกทุกคนของครอบครัวก็อยู่ที่นั่นทั้งหมด เพราะพวกเขาอยากจะให้ปู่มีความสุข เพราะเขามีสุขภาพที่ไม่ค่อยดีนักณเวลานั้น บรูคและเพจออกจากงานปาร์ตี้ไปกับลูกพี่ลูกน้องของเธอคนหนึ่ง โดยที่ทั้งสามสาววางแผนที่จะไปปาร์ตี้ต่อที่อื่น เพื่อเป็นการฉลองการเริ่มต้นฤดูร้อน และมันเป็นช่วงปิดเทอมพอดี หนุ่มสาววัยรุ่นส่วนใหญ่ในเมืองเบเรีย ก็จะชอบออกไปปาร์ตี้กัน ซึ่งส่วนใหญ่จะจัดขึ้นในทุ่งที่มีพื้นที่กว้างๆ มีเสียงดนตรี มีการก่อกองไฟขนาดใหญ่ และมีเครื่องดื่มมากมาย เพจและลูกพี่ลูกน้องของเธอ ขอตัวออกจากงานปาร์ตี้มาก่อนกำหนด โดยพวกเธอทิ้งบรูคไว้ที่นั่น เพราะบรูควางแผนที่จะนอนค้างคืนกับเพื่อนคนหนึ่งของเธอ และเธอก็เตรียมถุงนอนติดตัวไปด้วยในคืนนั้น บรูคยังคงสนุกกับงานปาร์ตี้ต่อไป แต่เพื่อนของเธอกลับไปสนใจชายวัยรุ่นคนหนึ่งที่อยู่ในงานปาร์ตี้มากกว่าเธอ จนทำให้ทั้งคู่มีปัญหากัน และในที่สุดบรูคก็ตัดสินใจว่าเธอจะไม่นอนค้างคืนที่บ้านเพื่อนของเธอ หลังจากนั้นเพื่อนของบรูคก็บอกกับเธอว่า เธอกำลังจะกลับบ้านแต่บรูคก็ยังคงอยู่ที่นั่น แม้ว่าบรูคจะอยู่ต่อที่นั่นโดยไม่รู้ว่าตัวเองจะกลับบ้านยังไง แต่เธอก็ไม่ปล่อยให้เรื่องนี้มาทำลายความสนุกของเธอ เธอใช้เวลาอยู่ที่นั่นต่อประมาณ 2-3 ชั่วโมง และหลังเที่ยงคืนเธอบังเอิญเดินไปชนเพื่อนร่วมชั้นสมัยเรียนมัธยมปลายคนหนึ่ง ซึ่งเขาอยู่ในอาการที่ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ บรูคจึงคิดว่าเธอควรจะมองหาใครสักคน ที่พอจะสามารถขับรถไปส่งเธอและเพื่อนของเธอที่บ้านได้ ในขณะที่บรูคกำลังเดินมองไปทั่ว เธอก็บังเอิญเจอกับโจชัวเฮนรี่ อายุ 24 ปี และบรูคก็รู้จักเขาในฐานะที่เป็นเพื่อนของแฟนเก่าเธอ เธอจึงถามโจชัวว่าเขาสามารถขับรถไปส่งเธอและเพื่อนของเธอที่บ้านได้หรือไม่ และเขาก็ตกลงที่จะไปส่งเธอและเพื่อนของเธอ หลังจากเวลาตี 3 พวกเขาไปส่งเพื่อนของบรูคที่บ้าน หลังจากนั้นโจชัวก็ขับรถไปที่บ้านของเขา โดยที่ไม่ได้ไปส่งบรูคที่บ้าน บ้านของโจชัวอยู่บริเวณชานเมืองของเบเรีย บรูคอาจจะคุ้นเคยกับพื้นที่นี้อยู่บ้าง เพราะครูที่โรงเรียนของเธออาศัยอยู่ตรงข้ามบ้านของโจชัว โจชัวในขณะนั้นเขากำลังจะเลิกลากับภรรยาของเขา บ้านของเขากำลังจะถูกยึด ทั้งน้ำและไฟก็ถูกตัด เมื่อบรูคเห็นเช่นนั้น เธอจึงไม่สบายใจที่จะอยู่ที่นั่น เธอจึงโทรหาลูกพี่ลูกน้องของเธอ เพื่อดูว่ามีใครที่จะสามารถมารับเธอได้ แต่ก็ไม่มีใครที่จะสามารถมารับเธอได้ เพราะคืนนั้นพี่สาวของเธอดื่ม จึงไม่สามารถขับรถได้ และเพจน้องสาวของเธอ ก็ไม่สามารถขับรถได้ เพราะเธอไม่มีใบขับขี่ บรูคไม่ต้องการให้พวกเขาปลุกพ่อและแม่ของเธอ เธอจึงบอกพวกเขาว่าไม่ต้องเป็นห่วง เธอจะโทรหาจาเร็ดแฟนเก่าของเธอเพื่อดูว่าเขาจะสามารถมารับเธอได้ไหม บรูคและจาเร็ดคบกันได้ประมาณ 3 ปี และพวกเขาก็เพิ่งเลิกลากันไปได้ไม่นาน แม้ว่าทั้งคู่จะเลิกลากัน แต่พวกเขาก็ยังคงเป็นเพื่อนสนิทกัน และจะส่งข้อความถึงกันอยู่บ่อยๆ จาเร็ดไม่ได้ไปที่งานปาร์ตี้ในคืนนั้น เพราะเขาต้องทำงานกะกลางคืน ที่โรงงานในท้องถิ่นแห่งหนึ่ง บรูคส่งข้อความถึงเขาตอนประมาณตี 4 แต่เขาบอกเธอว่าเขาไม่สามารถออกจากงานได้ จนกว่าจะถึงเวลาเลิกงานประมาณ 6 โมงเช้า เขาจึงถามบรูคว่าเธอจะรอได้ไหม และเธอก็ตอบว่าไม่เป็นไร บรูคบอกจาเร็ดว่าตอนนี้โจชัวเข้าไปนอนที่นอนของเขาแล้ว แต่เธอนั่งอยู่บนโซฟาในห้องนั่งเล่นของเขา และเวลาประมาณ 4:26 น.บรูคส่งข้อความหาจาเรตอีกครั้ง คราวนี้ดูเหมือนว่าเธอจะอารมณ์เสีย และถามเขาว่าเขาช่วยรีบมารับเธอได้ไหม เธอบอกว่าเธอกลัว แม้ว่าเธอจะไม่ได้บอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ ในตอนนั้นจาเรตกำลังยุ่งอยู่กับงาน เมื่อมีข้อความเข้ามาเขาจึงไม่มีเวลาที่จะอ่าน บรูคส่งข้อความหาจาเรตเป็นครั้งสุดท้ายตอนเวลาประมาณ 5:30 น.โดยเธอบอกกับเขาว่าเธอยังคงสบายดี และไม่ต้องสนใจข้อความก่อนหน้านี้ และเธอก็ยังบอกอีกว่าเธอกำลังจะไปที่งานปาร์ตี้ที่ร็อกคาสเซิลเคาน์ตี้ซึ่งอยู่ห่างจากเบเรียไปประมาณ 20 ไมล์ จาเรตเห็นข้อความของเธอ เมื่อเขาทำงานเสร็จประมาณ 6:30 น.เขาจึงคิดว่าบรูคคงไม่ต้องการให้เขาไปรับ เขาจึงกลับบ้านและเข้านอนทันที หลังจากที่ทำงานมาทั้งคืน ในเช้าวันเสาร์บรูคมีนัดกับเพื่อนคนหนึ่งของเธอ เพื่อจะเข้าร่วมงานแสดงรถยนต์ แต่เธอก็ไม่ได้ไปตามนัด เพื่อนของเธอพยายามโทรหาเธอ แต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้ เขาจึงโทรหาน้องสาวของเธอ เผื่อเธอจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับบรูค ในตอนแรกครอบครัวของเธอไม่ได้กังวลอะไรมากนัก พวกเขาสันนิษฐานว่าโทรศัพท์ของบรูคอาจจะมีปัญหา หรือไม่ก็เธออาจจะหลับอยู่หลังจากปาร์ตี้จนดึก แต่หลังจากเที่ยงวันพวกเขาก็เริ่มเกิดความกังวลมากขึ้น เพจจึงตัดสินใจบอกกับแม่ของเธอว่าบรูคจะโทรหาจาเรตเพื่อให้ไปรับเธอกลับบ้าน หลังจากนั้นแม่ของเธอจึงโทรหาจาเรตทันที เพื่อสอบถามเขา จาเรตจึงเล่าให้แม่ของเธอฟังว่าบรูคได้ติดต่อมาหาเขาเพื่อที่จะให้เขาไปรับเธอกลับบ้าน จากนั้นเธอก็บอกเขาว่าเธอกำลังจะไปที่งานปาร์ตี้ในร็อกคาสเซิลเคาน์ตี้ ครอบครัวของเธอรู้สึกแปลกใจมากว่าเธอจะไปที่นั่นทำไม เพราะพวกเขาไม่เชื่อว่าบรูคจะรู้จักใครในพื้นที่นั้น หลังจากที่ครอบครัวของเธอรู้ว่าบรูคไปที่บ้านของโจชัว น้องสาวของเธอจึงตัดสินใจโทรหาโจชัว แต่เขาอ้างว่าเขาไม่รู้ว่าบรูคหายไปไหน เขาตื่นเช้าเพื่อมาดูแลม้าและเมื่อเขากลับมาประมาณ 7 โมงเช้า เธอก็หายไป ประมาณ 15 นาทีหลังจากโจชัววางสายกับน้องสาวของบรูค เขาก็โทรกลับมาหาเธออีกครั้ง และเขาก็อ้างว่าเมื่อเขากลับมาถึงบ้านในเช้าวันนั้น หลังจากที่ออกไปดูแลม้า เขาเห็นว่ามีไฟกำลังลุกไหม้อยู่ในบ้านของเขา เขาคิดว่าเป็นฝีมือของบรูค ครอบครัวของบรูคพบว่าเรื่องที่โจชัวเล่ามามีความน่าสงสัยเป็นอย่างมาก พวกเขาจึงขับรถไปที่บ้านของโจชัว เพื่อที่จะดูว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่น เมื่อครอบครัวของบรูคมาถึงที่บ้านของโจชัว บ้านก็ถูกปิดกั้นด้วย police line เพราะเป็นสถานที่เกิดเหตุ พวกเขาทราบว่าโจชัวได้โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิง ตอนเวลา 7 โมงเช้า เพื่อแจ้งเหตุไฟไหม้ในห้องนั่งเล่นของบ้านเขา เมื่อเจ้าหน้าที่ดับเพลิงมาถึง พวกเขาก็พบว่าไฟกำลังไหม้โซฟา ไฟบนโซฟาร้อนจัดจนทำให้พื้นบ้านของเขาเป็นรูกว้าง แต่ไฟก็ไม่ได้ลามไปที่อื่น หรือสิ่งของอื่นๆภายในบ้าน ครอบครัวของบรูคจึงเกิดความสงสัยมากขึ้น และครอบครัวของบรูคก็รู้ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจพบกระเป๋าเงินของบรูค ถุงนอนที่เธอเตรียมไปนอนค้างคืนกับเพื่อน และรองเท้าบูทคาวบอยที่อยู่ระเบียงบ้านของโจชัว มีเพียงบรูคและโทรศัพท์ของเธอเท่านั้นที่หายไป เจ้าหน้าที่ตำรวจของรัฐเคนตักกี้เริ่มออกค้นหาบรูคทันที ขณะที่พวกเขาเริ่มสำรวจป่าทึบที่อยู่รอบๆบ้านของโจชัว พวกเขาพบว่างานนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะพื้นที่ประมาณ 16,000 เอเคอร์ เต็มไปด้วยสระน้ำหลุมยุบและหน้าผา เจ้าหน้าที่ได้นำม้าหน่วยสุนัขและนักประดาน้ำให้เข้ามาช่วยในการค้นหา พวกเขาใช้เวลาหลายสัปดาห์ในการค้นหา เพราะลักษณะภูมิประเทศที่ไม่เอื้ออำนวย แต่ก็ไม่พบร่องรอยใดๆของบรูค ต่อมาเจ้าหน้าที่สืบสวนจึงได้เรียกทุกคนที่เข้าร่วมงานปาร์ตี้ในคืนนั้น มาให้ปากคำ แต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่พบความผิดปกติใดๆ เจ้าหน้าที่จึงสันนิษฐานว่ามีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับบรูคหลังจากที่ออกจากงานปาร์ตี้ จาเรตแฟนเก่าของบรูคถูกเรียกสอบปากคำเช่นกัน และเขาก็ตกเป็นผู้ต้องสงสัย แต่หัวหน้างานของเขาเข้ามาช่วยยืนยันว่าเขาทำงานตลอดทั้งคืน และไม่ได้ออกไปไหนจนกระทั่งถึงเวลาเลิกงาน และโจชัวก็ตกเป็นผู้ต้องสงสัยอีกคน เพราะเขาเป็นคนสุดท้ายที่พบกับบรูค และเธอก็หายไปจากบ้านของเขา เขายังคงยืนยันว่าเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ เขาอ้างว่าเธอดูปกติดีเมื่อเขาออกไปดูแลม้า แล้วเธอก็หายไปเมื่อเขากลับมา แม้ว่านักสืบจะเชื่อว่าเขาเป็นผู้ต้องสงสัย แต่ก็ไม่มีหลักฐานใดๆที่จะบอกว่าเขาได้ทำอะไรกับบรูค เขาถูกสอบสวนและถูกปล่อยตัวในภายหลัง ครอบครัวของบรูคเชื่อว่าโจชัวอาจจะทำให้เธอเสียชีวิต แม้ว่าจะมีการค้นหาร่างของบรูคหลายครั้งในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แต่ก็ไม่พบร่องรอยของเธอเลย และไม่มีการแจ้งข้อหาใดๆในการหายตัวไปของเธอ แม้ว่าจะมีหลายคนเชื่อว่าโจชัวคือคนที่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจกลับไม่สามารถระบุหลักฐานทางกายภาพใดๆได้ ที่จะสามารถเชื่อมโยงเขากับการหายตัวไปของบรูค ครอบครัวของเธอเชื่อว่าเธอเสียชีวิต แต่ก็ต้องการที่จะพบร่างของเธอ เพื่อที่จะนำร่างของเธอไปทำพิธีอย่างเหมาะสม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ